ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำก็เพื่อความสงบสุขของเพอร์แลนด์ สำหรับคนที่ไม่มีค่าอย่างพวกแกน่ะ ตายไปซะ นี่ถือว่าเมตตาที่สุดแล้วนะ ทุกอย่างก็เพื่อเพอร์แลนด์ ผู้บัญชาการพาเวล คือเสาหลักในการกอบกู้ความรุ่งโรจน์ในอดีตของเพอร์แลนด์กลับคืนมา เดิมทีเขาเกิดมาในตระกูลนักพเนจร แต่ได้รับการอุปถัมภ์จากขุนนางเพอร์แลนด์และไต่เต้าจนขึ้นเป็นถึงผู้บัญชาการสูงสุด เพื่อสานฝันของพ่อบุญธรรมให้เป็นจริง เขาได้หมายมั่นจะฟื้นฟูเพอร์แลนด์ให้กลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีต และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เขาช่วยให้ลิลิอัสได้ขึ้นเป็นราชินี ถึงแม้ในตอนนี้พาเวลจะให้ความสนับสนุนลิลิอัสและไวโอเลตแต่เขาก็จะไม่ลังเลในการกำจัดพวกเขา หากพวกเขาขัดขวางความเจริญของเพอร์แลนด์ แนะนำตัวละครถ้าเก่งเกินไปก็จะโดน nerf ผู้บัญชาการพาเวลเป็นนักธนูธาตุแสง ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงและ critical ค่อนข้างสูง ถ้าอยากจะให้แรงขึ้นอีกก็เอาตัวซ้ำมากินซะสิ แนะนำ skill ถ้าเก่งเกินไปก็จะโดน nerf skill ที่ 2 กำจัดอุปสรรคหรือกำจัดขยะ โดยเริ่มการต่อสู้จะได้รับ 60 Fighter Spirit และหลังจากพันธมิตรทำการโจมตีแบบติด critical จะได้รับ 20 Fighting Spirit และเมื่อ Fighting Spirit เต็ม จะใช้ Fighting Spirit ทั้งหมดและใช้ skill หายไปซะ โดย skill หายไปซะนั้นจะไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ และไม่ Extra Attack โดยจะเพิ่มพลังโจมตี 2 turn โจมตีเป็นโจมตีหมู่ และเร่งเกจตัวเอง 50%การใช้งานก็ตามภาพเลย ใช้ combo กับการตีติด critical 2ครั้ง หรือจะใช้กับกระต่ายมืดก็ได้ เร่งแล้วเร่งอีก เร่งแม่งให้สุดไปเลย skill ที่ 3 ตายซะเถอะไอ้พวกขยะ โจมตีเป้าเดี่ยว โดยที่ไม่สนการแชร์ damage เมื่อพาเวลมีพลังโจมตีมากกว่าเป้าหมาย จะทำการเจาะเกราะ โดยอัตราการเจาะเกราะนั้นเป็นไปตามความแตกต่างกันระหว่าง Attack ของเราและเป้าหมาย สูงสุดถึง 70%การใช้งานก็ตามภาพ เอามายิงพวกตัวแทงที่ Attack น้อยอีกแล้ว เห็นไหม ยิงแรงชิบหายเลย ขนาดใส่ Proof of Valor ยังโดนไปตั้ง 18,000และน้องลาวี่ก็เป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้ว skill ที่ 1 เลอะเทอะจริง ๆ เลยมึงอะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว ก็เอาไว้หักดาบแค่นั้นแหละ เป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ในการเล่นทีม crit เป้าเดี่ยวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เอาไว้เล่นคู่กับพาเวลไม้ก็ได้ หรือจะเล่นกับลิดิก้าก็ได้ หรือจะเล่นกับกระต่ายมืดก็ได้ อะไรที่คิได้ก็เล่นได้หมดแหละ ทำ speed ให้ตามตัวเปิดประมาณ 50%ถ้าเล่นคู่กับกระต่ายมืดก็เอา crit rate แค่ 50%ก็ได้ นอกนั้นก็ทำแรงๆทำง่ายใช่ไหมล่ะ สู้ๆ